สามตัวโผล่คอหวยแห่ขอโชคเจ้าแม่ตะเคียน เห็นเลขโผล่ พร้อมลุ้นเฮง สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ ที่วัดล้านหอยนะคะ หรือวัดรัตนเนตรนะคะ อยู่ที่อำเภอนาดีนะคะ จังหวัดปราจีนบุรีนะคะ เป็นอีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวที่โด่งดังไปทั่วประเทศเกี่ยวกับงานประติมากรรม อันเป็นผลมาจากพลังศรัทธาของพุทธศาสนิกชนนะคะ มีการนำเปลือกหอยนานาชนิดนับล้านตัวเลยนะคะ มาประดับตกแต่งใน โบราณสถานต่างๆของวัดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพระพุทธรูป รูปปั้นพญานาค โบราณสถาน อาทิวิหาร เมรุเผาศพ และก็หลากสีสันสวยงามน่าอัศจรรย์เลยนะคะ ทำให้วัดสวยงามมากนะคะ นอกจากนี้นะคะยังมีเรื่องความเชื่อเรื่องโชคลาภ เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ นักท่องเที่ยวนอกจากจะได้มาเที่ยวชมความงามของวัดนะคะ แล้วก็มาส่องเลขเด็ดด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการมาไหว้ราหูด้วยขวางดำนะคะ แล้วก็จุดธูปดำ ควันตลบอบอวนไปทั่วเลยนะคะ และที่หน้าโรงครัวท้ายวัดนะคะ ยังมีตอตะเคียนรวมห้าตอนะคะ ให้ประชาชนที่มีความชอบตัวเลขมา ดูมาส่องด้วยนะคะ นี่เลยนะคะ นอกจากนี้ยังมีรูปปั้นตุ๊กตาเจ้าแม่ตะเคียนห้าตนวางไว้อยู่แถวหน้าสองตัวแล้วก็ด้านหลังอีกสามตัวนะคะ คนมาเสี่ยงโชค ก็จะมาสักการะบูชารูปแป้งตอตะเคียนแล้วก็เห็นเลขโผล่ขึ้นจริงๆนะคะ แล้วก็ได้โชคได้ลาภ ไปกันเยอะเลยนะคะ ถูกบ้างน้อยบ้างก็แล้วแต่นะคะ เมื่อถูกแล้วก็จะนำของมาแก้บนเส้นไหว้นะคะ นำดอกไม้ธูปเทียนผลไม้หมากพลูและก็เครื่องสำอางลิปสติกชุดไทยมาแก้บนกันเป็นจำนวนมากนะคะ ซึ่งงวดนี้นะคะ ชาวบ้านเขามาแก้บนนะคะ แล้วก็มาลูบมาเอาแป้งมาโรยมาโถที่ตอตะเคียนหรือต้นตะเคียนนะคะ เขาบอกว่าเห็นเลขโผล่มานะคะ เห็นเลขศูนย์เลขหนึ่งแล้วก็เลขสามนะคะ เขาบอกว่าศูนย์ สาม หนึ่งนะคะ งวดนี้นะคะ ดูแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ คนชื่นชอบตัวเลข เขาก็จะเห็นเป็นตัวเลขโผล่ขึ้นมานะคะ ถ้าท่านอยากไปเที่ยวอยากไปชมความงามนะคะ หรือว่าไป ส่องหาเลขเด็ดก็ไปได้นะคะ ที่วัดล้านหอยนะคะ ที่จังหวัดปราจีนบุรีก็ไปได้นะคะ สวัสดีค่ะ